ฝ่ายกัมพูชาก็เอาปืนใหญ่ไปตั้งข้างบนเนินเลย แล้วก็เรียกว่าเปิดสนับสนุนลงมาข้างล่างเนี่ย ทหารไทยลำบากฮะ คือเขาอยู่ในที่ที่มันสูงข่ม การปฏิบัติการทางทหารมันก็ยาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะมีการเข้าไปปฏิบัติการกลางแจ้งเนี่ยเสี่ยงมาก คือเราก็ได้รับกระแสข่าวมาตั้งแต่ในช่วงเวลานั้นฮะ เพราะว่า กัมพูชาเขาอยู่ที่สูง
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็ค SNIPER ครับ ก็ห่างหายกันไปนานฮะ หลายสัปดาห์ไม่ได้มีการปรากฏตัว วันนี้ก็ มีประเด็นข่าวฮะมาเล่าเรียกว่าจะต้องเอาอารมณ์กันสักนิดหนึ่งเนาะ เพราะมันมีข่าวมากมายเสียเหลือเกินฮะท่านผู้ชมหลังจากที่เรากับกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ได้มีการเข้าไปลงนามสันติภาพร่วมกันฮะ ในประเทศมาเลเซีย ซึ่งเราก็เองก็มีความคาดหวังว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ย มันจะดีฮะแล้วฝ่ายกัมพูชาก็ต้องลดพฤติกรรมที่มองว่าเป็นภัยคุกคามต่อ ประเทศเรา แต่ว่าทำไปทำมาท่านผู้ชมครับพฤติกรรมเนี่ย ยังไงมันก็เหมือนเดิมนะฮะมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกนะฮะ อย่าว่าแต่ สมัยก่อนนะที่เขาเรียกว่าเด็กเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ แต่ก็จงอย่าลืมนะฮะนั่นมันทหารกัมพูชาเนี่ยนะฮะมันอยู่ในนิสัยนะฮะแต่เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันแรงกว่านั้น ท่านผู้ชมครับสำหรับ ข่าวที่เราจะต้องนำมาเสนอในวันนี้นะก็เรียกว่าหลายมุมมองฮะแล้วก็หลายมิติสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตลอดมาหลังจากที่ เรากับเขาก็มีการเข้าไปลงนามครับถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ถ้าให้ดีฮะก็แสดงความคิดเห็นนะฮะ กันสักนิดหนึ่งว่าข่าววันเนี้ย จะมีทิศทางอย่างไรแล้วก็ต้องการให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยจะต้องมีการเข้ามาแก้ปัญหาอะไรกันอย่างไงฮะ ก็เริ่มต้นฮะที่ข่าวแรกกันก่อนฮะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะทางด้านการทหารก็จะเกิดขึ้นเมื่อ วันที่ 5 ที่ผ่านมานี่เองครับก็คือเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ท่านผู้ชมครับที่บอกว่า เหมือนจะเป็นเหตุการณ์ที่ยั่วยุหรือไม่ฮะจากกรณีที่ฝ่ายทหารกัมพูชานะครับได้มีการนำโดรน ที่เราเรียกว่าโดรน FPV โดรน FPV เนี่ยมันก็เป็นเหมือนโดรนที่ ประชาชนทั่วไปเนี่ยอย่างเราเล่นกันฮะเป็นโดรนประเภท4ใบพัดนะถ้ามีขนาดเล็กๆแต่ถ้าใหญ่หน่อยในภาคการเกษตรเนี่ยบางทีก็6ใบพัดก็มีหรือว่า8ใบพัดก็มี ซึ่งโดรนเหล่านี้นะฮะถ้า เราจะสังเกตกันน่ะมันถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายฮะ ไม่ว่าจะเป็นในภาคของประชาชนหรือแม้แต่ในส่วนของกองทัพ ในพื้นที่ยูเครนกับรัสเซียก็เคยมีการนำมาใช้ฮะโดรนที่มันบินขึ้นบินลงในแนวดิ่งเนี่ยแล้วก็เป็นโดรนที่สามารถนำกลับมาใช้ต่อได้ถ้าหากว่าไม่เกิดความเสียหายนะ ในพื้นที่ของสงคราม ทีนี้ในฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ได้มีการปรากฏฮะนำโดรนแบบเนี้ย FPV ฮะแต่ว่ามีขนาดที่เล็ก ทหารไทยเนี่ยก็เลยมีการเข้าไปสังเกตนะ มันเป็นโดรนที่มีลักษณะเป็นสีขาว ทีนี้วิธีการบินของมันเนี่ยท่านผู้ชมครับมันมาจากเนิน677ฮะ เนิน677เนี่ยเป็นเนินที่ฝ่ายฐานกัมพูชาเขายึดอยู่ฮะ แล้วก็เป็นที่ตั้งบอกว่ามันสูงคม เหนือพื้นที่ก็คือช่องอานม้าที่เป็นตลาดท่านผู้ชมครับยังจำก็ได้ไหม ฝ่ายกัมพูชาก็เอาโดรนแบบนี้ฮะบินห่างจากฐานนะฮะ ใกล้กับเนิน677เนี่ยนะครับประมาณสัก200เมตรบินไปทางใต้ ก็บินอยู่ในเพดานระดับประมาณสักสูงยอดไม้ แต่พฤติกรรมของฐานกัมพูชาเนี่ยครับที่เขากำลังกระทำเนี่ยนะครับ มันมีการเอาเรื่องของขวดน้ำนะฮะเป็นขวดน้ำใสๆฮะแล้วก็มัดติดมากับโดรน ทีนี้เมื่อทำการบินเข้าใกล้กับพื้นที่ของฐานไทยนะ เข้าใกล้แล้วกันฮะ มันก็เลยหย่อนขวดตรงนี้ลงมา ทีนี้การหย่อนขวดเนี่ยท่านผู้ชมครับเราก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าพฤติกรรมแบบนี้ต้องการอะไรฮะ ต้องการจะมายั่วยุ หรือ ต้องการจะมาทดสอบเป้า คือขวดเนี่ยนะฮะมันก็มีน้ำหนักแล้ว และถ้าเมื่อไรก็ตามแต่ที่เอาเรื่องของกระสุนนะครับ วัตถุอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องของสงครามเนี่ยติดเข้าไป แล้วบินมา แล้วก็หย่อน มันเป็นการบ่งบอกว่าเอ๊ะคุณต้องการจะมาลองเป้าหรือไม่ ทดสอบเป้าหรือไม่นี่นะฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งฮะตรงเนี้ยมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ในวันที่2แล้วผมเชื่อว่าหลายสำนักข่าวก็มีการรายงานไปฮะ บริเวณช่องอานม้านี่แหละท่านผู้ชมครับก็มีการตรวจพบว่าฐานกัมพูชานั้นได้มีการเอาทุ่นนะ PMN2 รุ่นใหม่ๆที่บอดี้ของมันเนี่ยทำจากพลาสติกฮะ แล้วก็นำมาวางเลยฮะบริเวณแถวช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีการพบอย่างต่อเนื่องที่มาจากหน่วยทหาร ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่แหละฮะข้อตกลงสันติภาพฮะที่เรากับเขาเนี่ย มีการมาทำร่วมกัน สันติภาพนั้น มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะฮะ ฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงมาสร้างปัญหาให้แก่ ฝ่ายไทยแต่ดีที่ว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ดีที่ว่าทหารเราเนี่ยไม่ไปเหยียบขึ้นมาและถ้าหากว่าไปเหยียบขึ้นมาอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ คือทุกวันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะมันมีเรื่องของ MOU 43 เนี่ยนะฮะเป็นเหมือนการมัดทหารเอาไว้ ก็คือจะไม่ให้ใช้ความรุนแรงนะ ทั้งสองฝ่ายก็คือต้องเน้นเจรจานะ ต่อให้มันมีสถานการณ์ที่มันวิกฤตอะไรก็ตามแต่ต้องเน้นเจรจา นี่นะฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะ แล้วก็เราย้อนไปท่านผู้ชมครับเนิน677เนี่ยที่เป็นกระแสข่าว วันที่5นะที่ผ่านมาเนี่ยที่ ฝ่ายกัมพูชามันก็เอาโดรนมานะแล้วก็มาหย่อนขวดน้ำใส่เนี่ย ยั่วยุเนี่ยประการแรกส่วนอันที่2ที่บอกว่า ต้องการจะมาทดสอบเป้าหรือไม่นะฮะตรงเนี้ย เนิน677เนี่ยในสมัย ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการเข้าไปปะทะกับเขาครับในการสู้รบกันฮะระหว่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือในช่วงต้นๆฮะฝ่ายเราเนี่ยก็สามารถที่จะลุกไล่ฮะ บริเวณพื้นที่ช่องอานม้านะ ก็เป็นที่มาที่ไปของ อนุสาวรีย์ตาอมนะที่ ฝ่ายกัมพูชานี่แหละนะฮะมีการลั่นกระสุนปืนใหญ่แล้วก็มาบอมใส่ อนุสาวรีย์ของเขาจนพังแล้วก็มาโทษว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายเข้าไป ทำลาย วันที่3ฮะ ของการปฏิบัติการเนี่ยที่กองทัพอากาศก็ได้มีการส่งเครื่องบินเข้าไปครับไปบอมเลยฮะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นอนุสาวรีย์นะไปบอมตัด เส้นทางฮะ เพื่อไม่ให้ฐานกัมพูชาเนี่ยลุกคืบเข้ามามาก พวกเขาก็ถอย แต่จนมาถึงวันสุดท้ายท่านผู้ชมครับ วันที่เรากับเขานี่แหละที่มาขีดเส้นตายกันเนี่ยฝ่ายนู้นมันก็ต้องการจะยึดพื้นที่ให้ได้ ผลสุดท้ายมันก็มีการก็ไประดมฮะฐานราบรถถังปืนใหญ่ ทุกอย่างฮะเอาเข้ามาทีนี้มันมีอยู่จุดหนึ่งก็คือที่เนิน677ตรงนี้แหละท่านผู้ชมครับที่เป็นกระแสข่าวก็คือเมื่อวานเนี่ย ที่บอกว่าเอาโดรนเข้ามาหย่อนเนี่ยนะครับเนิน677เนี่ยเป็นที่ตั้งฮะมันอยู่บนที่สูงข่มมองลงมาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ตลาดอานม้า ฝ่ายกัมพูชาก็เอาปืนใหญ่ไปตั้งข้างบนเนินเลยแล้วก็เรียกว่าเปิดสนับสนุนลงมาข้างล่างเนี่ย ทหารไทยลำบากฮะ คือเขาอยู่ในที่ที่มันสูงข่ม การปฏิบัติการทางทหารมันก็ยากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะมีการเข้าไปปฏิบัติการกลางแจ้งเนี่ยเสี่ยงมาก คือเราก็ได้รับกระแสข่าวมาตั้งแต่ในช่วงเวลานั้นฮะเพราะว่า กัมพูชาเขาอยู่ที่สูงฝ่ายกัมพูชาก็จะมีเรื่องของจรวดต่อต้านรถถังครับมันก็อาจจากเนิน677ลงมาเนี่ย ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมทหารไทยถึงไม่ได้เอารถถังเข้าไปประจันบานกับเขา เพราะเราอยู่ในที่ตั้งที่มันเสียเปรียบฝ่ายเขานั่นแหละคือปัญหา จนกระทั่งวันสุดท้ายกัมพูชามันก็สามารถยึดพื้นที่นะฮะ ช่องอานม้าเนี่ยกลับคืนมาแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะคือฝ่ายไทยเนี่ยแต่เดิมนั้นก็อยู่ในเส้นที่เราจะอยู่แต่ว่าทำไปทำมาเราก็สามารถที่จะ กลับไปในจุดที่เราควรจะอยู่เองฮะท่านผู้ชมมันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าต่างฝ่าย ต่างก็ยึดฮะวันนี้ก็เลย ต้องนำมาเป็นประเด็นฮะนำมาพูดคุยกันถึง พื้นที่ความไม่ลงรอยกันในจังหวัดอุบลราชธานีครับ